เอาเส้นเล็กด้วยค่ะ เส้นเล็กตำ ม้วนใหญ่ มากินแซ่บๆนำกันนะคะ ลืมเอิ้น แซ่บๆเลย แซ่บกว่ากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้นมันอืดจักหน่อยพี่น้อง ซั่วสิตั้งกล้องแล้ว